คุณหมอบอกมาคนเราต้องผลัดเซลล์ผิวทุกๆยี่สิบสี่วัน อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ผัดนานแล้วอ่ะ ก็เลยทาผัดแล้วมันกำลังลอกทุกคนก็เลยแบบ ยิ้มไม่ค่อยได้เนี่ยมันตึงตรงเนี้ย อันนี้ไม่ได้ทาครีมเลยทุกคนทาแต่กันแดด เพราะว่ากันแดดนี่ขาดไม่ได้นะคะ <laughs> เนี่ยหน้าลอกแบบลอกเยอะเป็นขุยๆเต็มเลยหิมะตก เอื่อยเจ้าซื้อหยังครับบ่บอก ไปเที่ยวไหนมากับเควินไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ ไปทำบุญค่ะ แล้วก็ ไปแวะกินข้าวกันค่ะที่น้ำอะไรอะ อะไรที่วังน้ำตกวังเนนเหรอ ประมาณนั้น ไปหาหมอที่ปวดคอมาหรือยังคะ ตอนแรกว่าจะไปค่ะ และทีเนี้ยซ้ออ่าซ้อมแล้วเหนื่อยแล้วไม่ว่างด้วยแหละค่ะ ก็เลยไม่ได้ไป ตอนนี้ก็เลยทำแค่กายภาพอย่างเดียว น่าจะไปหาหมอวันที่แข่งเสร็จ แข่งเสร็จแล้วก็จะไปเลย ไปทำบุญที่ไหนมาครับ แถวแถวปากช่องค่ะ โคราชหนาวไหม เย็นๆนะคะ อุ้ยตอนเช้าแบบ ลมแรงมาก Watching from Philippines Hello ยังปวดอยู่อีกไหมคะ ก็ดีขึ้นแล้วนะคะ วันนี้ให้น้องทำกายภาพให้แล้วก็ซาวแล้วก็ใช้เครื่องกระตุ้น อุ้ยหลายอย่าง คอยเอิ้นเอื้อยหยังนะ คอยเอิ้นเอื้อยหวานใจเด้อครับ <laughs> งามหลาย สระบุรีหนาวมาก ใช่ค่ะ ที่นี่ก็หนาวเหมือนกันเย็นๆนะคะ You so beautiful thank you อยากไปเที่ยวโคราชมาเลยค่ะ คิดฮอดได้บ่จ้าได้จ้า ดูแลตัวเองขอบคุณค่ะบ่ทันไลจักเทื่อ <laughs> เอื้อยหนูอยู่หนองคายเด้อจ้าจ้า น่ารักจังครับพี่ขอบคุณนะครับ ทุกคนถ้าพี่หน้าไม่ยิ้มก็อย่าว่าพี่หน้านะตอนเนี้ย หน้าพี่หน้ากำลังลอกมันก็เลยตึงๆ มันยิ้มไม่ได้ <laughs> อยากให้พี่หน้ามาเที่ยวหนองคายจัง พี่หน้าไม่มีเวลาเลยค่ะ รักพี่หน้าเด้อครับ กลับแล้วเหรอคะพี่การ ขนาดยิ้มบ่ได้เด้นี่อืม สวัสดีค่ะคาริน่าสวัสดีค่ะ แข่งวันไหนน่าจะวันที่เท่าไหร่อ่ะไม่แปดก็เก้าค่ะจำไม่ได้ วันหลังไม่ต้องน่ารักขนาดนี้นะคะ คนน่ารักบ่ยิ้มก็สวยคือเก่า สินอนกับพ่อเฒ่า <laughs> น่ารักมากพี่น่า รอเชียร์เลยครับ ครับผม จากระยองไปกรุงเทพ พี่น่าว่าไกลไหมคะ ไม่ไกล อาการไปใส่ เออ แล้วไปใส่ พี่น่าอยู่ไหนหรอ อยู่โคราชค่ะ มาดนละบ่จ้า คือบ่แจ้งเตือน สักพักแล้วเด น่ารักอ่ะหนูก็พี่นี่แหละ สวยครับ ขอบคุณค่ะ อยากไปเชียร์ในสนามแล้ว เราไปถามทางได้บ่ <laughs> เป็นพี่บ่าถามทางบ่ สิ้นสุดการแข่งวันไหนไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ชุดที่พี่นาใส่อยู่สวยมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทรงผมแม่ขี้ข้านมาด มัดรวบๆบไปเลย ออกบ้านทรงนี้ละมื้อนี้ <laughs> ไม่ชอบเรียบร้อยอ่ะทุกคนชอบแบบเซอร์เซอร์ อยู่อำเภอเมืองค่ะ อยู่ยโสอำเภอเมือง Always smile คิดถึงพี่นะ สวัสดีค่ะ อากาศทางนั้นหนาวหรือยังคะ อากาศที่โคราชก็เย็นนะคะ หนาวๆแล้วอะ เย็นๆ แหนมกระดูกอ่อนอร่อยมากๆ เปิดรอบใหม่สั่งไปแล้วนะคะ น้องหน้าคนสวยขอบคุณมากนะคะ ปิด ปิดรับวันวันอังคารนะคะ ทุกคนวันจันทร์ อาจจะวันจันทร์ตอนเย็นๆ แล้วก็ส่งวันอังคารนะคะ ใครยังไม่ลองแหนมไปสั่งได้นะทุกคน อร่อย อร่อยจริงๆ แต่ว่าเงาให้ผ่านแต้ม อ้ายคิดฮอดที่รักจ๋า มานานยังครับ สักแป๊บวันนี้หน้าเซอร์มากเลย <laughs> ใช่ค่ะ ผมก็เซอร์หน้าก็เซอร์ สบู่ยังไม่มาค่ะ พูดได้กี่ภาษาครับ ได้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 สองภาษาค่ะ ไทยกับอีสาน <laughs> ระวังไอ้การไปโพโคราชเด้อ อุ้ยบ่หูหมองอยู่ดอก มาโลด น่ารักที่สุด ประกาศรายชื่อวันไหนคะ <laughs> พี่นาไม่รู้อะไรเลยค่ะ วันนี้ทันพี่หน้าไลฟ์แล้ว เจ้างามอีหลีเนาะเอื่อย ขอบคุณครับ น่ารักเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ เดี๋ยวข่อยพาเราไปก่อนค่ะ <laughs> ข่อยขอที่อยู่กับแม่เฒ่าล่ะ วายมาเลยค่ะมาเลย พี่นาได้ที่สี่ค่ะอยู่ศรีสะเกษ เจ้าอย่าท่าเราเด้อ โอ้ยมาโหลดคันหูหมองอยู่ข่อย ข่อยลึกลับกะดอ สวัสดีค่ะ น้องเชียร์ เอื้อยตอนเอื้อยไล่แล้วอิหยังนี่ มีคนว่ามีคนอยู่ข้างหลังเอื้อยแล้วเอื้อยด่าหนูหัวบ่เซาเลยจ้ะ <laughs> แปลด้วยครับ อย่าท่าเด้อบาดสิ <laughs> อีหลีเด้อติ <laughs> น่ารักค่ะ ขอบคุณค่ะ คิดถึงที่สุด อวยพรวันเกิดให้หนูหน่อย Happy Birthday นะคะ มีความสุขมากๆค่ะ สุขภาพแข็งแรงครับ ทางนี้ก็ลุ้นอยู่ครับ <laughs> พี่นาสวยจังครับ ขอบคุณค่ะ ถ้าพี่นา <laughs> พี่นาอยู่คนเดียวค่ะ บ้านพี่นาคือทรงคำแห้งแท้ ใช่ เพราะว่ามันหนาวแล้วไงทุกคน อบไก่ถ่าแล้ว เอาคือว่าสิกินอบไก่เมื่อเร็วแท้ พี่น่าน่ารักมาก เอฟ ซี เลยขอบคุณค่ะ อยากได้เสื้อพี่น่าจังเลย เสื้อไหนคะ คิดถึงพี่น่าจัง สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พัทลุงค่ะ อยากหยิกแก้ม พี่หน้าไปแปดริ้วเปล่า น่าจะไปวันที่พี่หน้าแข่งเสร็จนะคะ มานานยังคะ มาสักพักแล้วค่ะ แล้วพี่หน้าหน้าหนาวมา ฮะ เสื้อซ้อมค่ะ ซื้อก็ได้ พี่หน้ายังใช้อยู่อะค่ะ เสื้อซ้อม รักครับ คิดถึงจังเลย พี่หน้ามีแข่งอีกไหมเดือนหน้าค่ะ อยากได้เสื้อเจ้าเสื้อได้อีก หลอยเก่ง <laughs> ไม่ ไม่หลอย ไม่เคยหลอย ตั้งใจ ที่รักจ๋ากินข้าวยังครับ ยังจ้า ปีนี้มีเสื้อขายไหม ตอบไม่ได้อะน้องเชียร์ ถ้า ถ้ามีเดี๋ยวแจ้ง เดี๋ยวเขาคงแจ้ง เดี๋ยวพี่แจ้งอีกทีนะคะ น่าจะมีมั้ง มั้งนะ <laughs> น่าฮัก น่าฮัก วันนี้มาทันคนสวยคิดฮอด คือเอิ่นกันหวานแท้ <laughs> อย่าลืมใส่เสื้อหนาๆนะครับค่ะ จองเด้อเสื้อแข่งนั่น <laughs> อยากได้เสื้อเป็นของขวัญวันเกิดจังครับ <laughs> สั่งทุเรียนมาฮะ รอเชียร์แล้วค่ะ <laughs> เสื้อพี่นั่นแหละเอามาขายหนูหน่อย หืม ถ้าเป็นเสื้อแข่งยัง ยังไม่มีตัวไหนจะแบบไอ้นี่นะคะทุกคน เพราะว่าต้องใช้ต่อ แต่ว่าก็จะมีแค่แบบบางตัวอะไรอย่างเงี้ย พี่แคทฝนตกไหมครับ ไม่ครับ แต่ว่าหนาวครับ อยากได้ทุกตัว แต่นายแท้เอาเงินมาติล่ะ ไอ้การเล่าสิเอาแท้บ่นะ <laughs> ดูแลตัวเองด้วยนะพี่นาค่ะ พี่สวยอ่ะ ขอบคุณค่ะ หน้าสดจังใช่ค่ะ หน้าสดทุกวันค่ะ ไม่เคยแต่งหน้าค่ะ <laughs> เอาตัวเจ้าใส่อยู่นี่ก่อนนี่ No <laughs> ข่อยซื้อมาแพงได ซื้อต่อบ่ ซื้อมาตัวละพันแปดใช่ไหม ขายตัวละสามพันเอาปะล่ะ งามขนาดเจ้า เอฟ ซี เชียงราย ขอบคุณค่ะ การไม่มีแฟนเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ <laughs> เกิดเดือนเดียวกันเลยว่าซ่าน <laughs> โสดเป็นเพื่อนหนูไปก่อน มานานยังครับ เพิ่งมาสักพักค่ะ มาสักพักแล้ว ใช่ค่ะ แมนครับเอื่อย พูดไปยัง ฮะ สามสิบสามยังแจ๋ว <laughs> การมีแฟนแล้ว <laughs> ไอการมีแฟนแล้วเมียเราอยู่บ้านผุ่นฮู้ เมียเจ้าเขามาพอเด้อมาเอิ่นที่รักจ๋าที่รักจ๋าอยู่นี่จะถือตีหัวเด้อ ไผครับกันออกซื้อแบบนี้ฮะไผครับกันออกซื้อ หลงพี่หน้าไม่ไหวแล้วค่ะ การกินลาบกับแฟนประสุกอะครับ <laughs> ไผจีบกันนั่นที่เราผู้ใดจีบกัน ไอการโอ้ยคอยหัว <laughs> ทักทายจ้า กินข้าวยังครับยังเลยค่ะแอบมีอยู่ในใจเบยไม่มี พี่นา หามมีก่อนตีเอาเด้ <laughs> มีพร้อมกันใช่ไหม อย่าว่าเถอะได้เจอพี่เสือบ้างหรือเปล่าครับไม่ค่ะ พี่นาอยู่คนเดียวค่ะ ห้ามจีบกันบ่แม่นห้ามมีเอาเหรอ <laughs> พี่นาน่ารักมากสวัสดีค่ะ ประธานสมาคมคนโสดห้ามมีแฟนเด้อ <laughs> เพิ่งมาอยากหยิกแก้มเจ้าเด้โอ้ยแต่ย่านแถมมาหยิกแก้มกันแนวใด ฮะ อะไรนะ บ้านพี่สีไฟคือดีร้องเพลงให้ฟังเนี่ย <laughs> เปิดแค่ไฟข้างหลังไงคะไฟข้างบนไม่ได้เปิดอ่ะมันสว่างไม่ชอบแบบสว่างสว่างชอบอยู่แบบสลัวสลัว ตอนนั้นโมโหใครมาไม่ค่ะไม่เคยโมโหใครเลย ก็บอกว่าที่แก้มแดงๆอ่ะหน้ามันลอกแก้มมันก็เลยแดงเห็นไหมหน้าตึงอ่ะ <laughs> ยิ้มก็ได้แค่เนี้ย หน้ามันตึง หน้ามันลอก คนอีหยังคือหน้าฮักแท้ คนสวยยิ้มแล้ว กรอกกอกแก๊ก สวัสดีค่ะ ที่รักจ๋าอ้ายลงโคราชเด้อ ไปใส่ ลงหยังโคราช สวยน่ารักพี่ เมื่อคืนได้นอนไหมคะพี่นา นอนสิคะ พี่นาใช้น้ำหอมอะไรคะ หอมมาก เอา หอมไปถึงนู่นเลยเหรอ คนน่ารักทำอะไรก็น่ารัก น่ารักมากค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นาเคยมาเที่ยวมุกดาหารไหม เคยค่ะ สาวงามแดนอีสาน คืองามแท้ สาวยโสงามแท้ ขอยิ้มหนึ่งยิ้มนะคะ จะแก ยิ้มไม่ได้ค่ะ หน้าตึง ทุกคนอย่าบอกให้ยิ้มนะ ตอนนี้ยิ้มไม่ได้ หน้าลอก หน้าตึง ยิ้มไม่ได้ ขนาดพูดยังขยับแค่ปาก งับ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  อ๋อ ตอนมาศรีสะเกษเหรอ ขอถ่ายรูป ไม่เหม็นเหรอ <laughs> แข่งเพิ่งเสร็จอะ สวัสดีค่ะ เคยมาเที่ยวอ่างทองไหมครับ เคยค่ะ น่ารัก ขอบคุณนะครับ เอ็นดูพี่นาหน้าตึง <laughs> ไม่ต้องยิ้มค่ะ ทำไงก็ได้ให้น่ารัก สงสารเด็ก ยิ้มไม่ได้ ยิ้มบ่ได้ ใช่ ผัดเซลล์ผิวไง อยากให้ผมรักคุณไม่ไหววะติ อืม ไม่ได้ดึงแต่ตึงเอง <laughs> ตอนนี้พี่น่าอยู่ไหน พี่น่าอยู่โคราชค่ะ ไม่ได้ดึงมันตึงเอง อีหลีเด้ บ้านพี่น่าเกี่ยวข้าวเสร็จยัง เสร็จแล้ว